ไม่ยอมทนโดนหยามหน้า ประจักษ์ชัยไม่ยอมทนโดนหยามหน้าหลังถูกโปรดิวเซอร์ชื่อดังเหน็บแรงหมดกระแสก็ทิ้งเอ๋มิลาเหมือนคนในค่าย เรียกได้ว่าเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ เมื่อโปรดิวเซอร์ชื่อดัง แฉพฤติกรรมเอ๋มิลา โดยงานนี้โปรดิวเซอร์ชื่อดังออกมาระบุยาวเหยียดว่าในทำนองตักเตือนพฤติกรรมของเอ๋มิลาที่ทำตัวไม่เหมาะสมในการร่วมงานทั้งที่ยังเป็นมือใหม่ และลามไปวิพากษ์วิจารณ์ครูเพลงอย่างประจักษ์ชัยไหทองคำจนเดือดไปทั้งโลกออนไลน์ ในขณะที่ต่อมาประจักษ์ชัยไหทองคำนั้นได้ก็ออกมาโพสต์ระบุข้อความว่าน้องเขาอยากดังอยากมีกระแส จึงมุ่งทะเลาะกับเอ๋มิลา ปล่อยเพลงมาก็แปะลิงก์ใต้เม้นต์น้องเอ๋ น้องเอ๋ไม่เคยลบเม้นต์ใคร มีแต่จิตใจดีตอบเม้นต์เกือบทุกคน และล่าสุดประจักษ์ชัยก็ได้โพสต์อีกหลังถูกโปรดิวเซอร์ชื่อดังเหน็บแรงหมดกระแสก็ทิ้งเอ๋มิลาเหมือนคนในค่าย ซึ่งงานนี้ประจักษ์ชัยก็ได้ออกมาเคลียร์ปัญหากับโปรดิวเซอร์ชื่อดัง ก่อนจบปัญหากันด้วยดี โดยระบุข้อความว่าขอบคุณน้องป๊อปนะครับที่ลบโพสต์น้อยใจน้องเอ๋มิลา และพาดพิงว่าผมช่วยน้องเพราะอยากได้กระแสทั้งหมด ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ